วันนี้จานเด็ดเช็คอิน จะพาไปรับลมหนาวกับร้านนั่งชิวๆที่ร้านครัวริมน้ำ ร้านครัวริมน้ำตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลองห้า ถนนบึงคำพร้อย ยังเยื้องกับตลาดมารวย พอมาถึงก็จะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศดีๆ ติดริมน้ำเลยนะ ลมพัดเย็นสบาย นั่งรับลมเพลินเลย นอกจากที่นั่งโซนรับลมข้างนอกแล้ว ที่ครัวริมน้ำเขายังมีห้องแอร์ไว้ให้บริการด้วยนะ ห้องใหญ่สามารถจุคนได้ประมาณ สามสิบ คน ส่วนห้องเล็กได้ประมาณ สิบห้า คน จะนัดพบปะเพื่อนฝูง หรือพาครอบครัวมาทานอาหารมื้อพิเศษ ก็สะดวกสบายมากๆ เมื่อว่ากันที่อาหาร เมนูแรกที่สั่งและยกให้เป็นพระเอกเลย คือ สามชั้นทอดน้ำปลา หมูสามชั้นชุบแป้งทอดกรอบๆ เขียวกรุบลาก จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดจ้าน บอกเลยว่าจานนี้เด็ดจริง กินเพลินจนหยุดไม่ได้
ต่อด้วยเมนูละมุนลิ้นที่น่าจะเปลืองข้าว ปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว เนื้อปลาสดเด้งมาก นึ่งมากับซีอิ๊วหอมๆ และเครื่องสมุนไพรแน่น ๆ ทั้งขิง ต้นหอม ขึ้นฉ่าย โรยหน้าด้วยพริกชี้ฟ้าแดง ช่วยให้กลิ่นหอมและสีสันน่ากินสุด ๆ
ถัดมาเป็นเมนูเผ็ดร้อนที่ต้องลอง ผัดเผ็ดหมูป่า เนื้อหมูป่าที่เหนียวหนึบกำลังดี ผัดกับเครื่องเทศแบบไทยๆ ถึงเครื่องแกงจัดจ้านมากๆ กินเข้าไปแล้วนึกถึงเครื่องดื่มเย็นๆมาดับความเผ็ดขึ้นมาทันที มาที่เมนูที่อร่อยกันได้ทั้งครอบครัว ไข่ตุ๋นที่นี่มีทั้งแบบใส่หม้อแบบนี้ และแบบหม้อไฟเลยนะ เนื้อไข่ตุ๋นนุ่มเด้ง มาพร้อมกุ้งปลาหมึกเต็มคำ บ้านไหนมีเด็กๆ รับรองว่าต้องสั่งเมนูนี้ ปิดท้ายที่เมนูแซ่บซดน้ำคล่องคอ ต้มยำปลาคัง ปลาคังสดๆ ชิ้นโตๆ รสชาติเปรี้ยวเค็มเผ็ดกำลังดี เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกแห้ง ซดน้ำแล้วชื่นใจมาก
สรุปว่าร้านครัวริมน้ำเป็นร้านอาหารที่เน้นอาหารป่าทำถึงเครื่องมากๆ แต่เมนูทั่วไปก็ไม่ธรรมดา ใครที่กำลังหาร้านที่นั่งกันได้ทั้งครอบครัว หรือพบปะเพื่อนฝูง แนะนำเลย ร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง ห้าทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุด ขอตัวไปแซบต่อแล้วนะครับ